เงินว่าเงินเดียวก็มัดเนี่ยไม่ได้จูนี่ก็มัด
ครับมีแต่เส้นวาวครับพี่น้องที่นี่ครับ เพิ่นนั่งทั้งรถแห้งค่ะครับนี่อาจารย์ไง
บ่แมนบ่แมนมันน้ำเหล่ามันเฉย ไม่เชื่อมัน
มีแต่ระดับพระอาจารย์มาเรียนว่าวมาดิครับ เบิ่งมาเด้อพี่น้อง
บ่ลงดอก
หนึ่ง สองสาม ใช่ละตัวที่สี่ โอ้พี่ตัวที่สี่ <laughs> ยีรอดดาวครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอางานออกกูมูเด้อ คันเอางานในมันไปดาดดาดเชือก
เฮ้ยเครื่องกันแม่น
สี่ตัวครับ ยังอีกสองตัวครับยังไม่เอาขึ้นกำลังเสียวขึ้นอีกครับนี่ ว่าบดีเสียวขึ้นเนี่ยมัดว่าล่มซองเสียสุดท้ายแล้ว ภาพแบบนี้หาบางอย่างพี่น้อง หลายๆวาวหลายๆดวงแบบนี้
เห็นดาวนะเห็นเหลี่ยมนะ
โบราณโบราณ
เออสืบสานในวัฒนธรรมไว้นะครับ เขาเจ้าก็ว่าบ้าดอกไม่ได้บ้าดอกครับ เห็นลมเห็นลมมาได้
แต่ว่าบ่ได้
<laughs>
ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้
มาเด้อพี่น้องวัชิแลนมามาเบิ่งมาทั้งทงพี่ แต่มาแรงขอนะครับเด้ออย่าว่ากันเถอะจะได้ก็ได้ คือเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แหละ แนวแก่ก็มีครับ เอาแค่นี้นะครับเด้อเราจะแจ้งอีกขึ้นสองหน่วงครับย่างจุฬาครับสองห่องขนาดร้อยห้าสิบเซนครับ ทำนี่แหละครับ